ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางมัชวันวอชนะคะเป็นแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งก็เป็น เป็นตัวแทนของกระทรวงแรงงานนะคะที่มาปฏิบัติงานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในปัจจุบันนี้นะคะในส่วนของการดำเนินงานเรื่องของการดูแลหรือการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขณะนี้เนี่ยเรามีจำนวนแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นสัญชาติ พม่าลาวเมียนมาลาวและกัมพูชาเนี่ยนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยห้าร้อยสี่สิบเก้าคนนะคะเป็นแรงงานเมียนมานี่หนึ่งร้อยสี่คนเป็นแรงงานลาวสามร้อยหกสิบแปดคนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นของกัมพูชานะคะ ในส่วนที่ในเรื่องของการดูแลของในสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ทาง โดยหน่วยงานของจัดหางานจังหวัดท่านก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสถานประกอบการที่มีการ จ้างแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนี้ให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการ การดูแลเรื่องการป้องกันการระบาดเรื่องโควิดนี้นะคะรวมไปถึง ขอความร่วมมือในการงดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวที่อยู่ใน การดูแลของสถานประกอบการนั้นๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเองได้มีการเสนอ เรื่องเข้ามติเข้าครม.นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยได้มีมติแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับเรื่องของการให้มีมาตรการ ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติเนี่ยนะคะในการที่จะอยู่และทำงานนะคะไม่ให้เป็นไม่ให้เป็น แรงงานที่ผิดกฎหมายนะคะหรือเพื่อที่จะให้เขาเหล่านี้ได้เข้ามามีการขึ้นทะเบียนนะคะมีการขึ้นทะเบียนซึ่ง การดำเนินงานนี้ก็จะได้เริ่มในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะคือในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะการยื่นเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะระบบออนไลน์ ในด้านการปฏิบัติงานทางเทคนิคเนี่ยทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะเป็นผู้ดำเนินการ ในลำดับต่อไปนะคะขั้นตอน ในการจดทะเบียนเหล่านี้เนี่ยจะทำให้แรงงานต่างด้าว ทั้งถูกกฎหมายและที่ยังไม่มีนายจ้างนะคะหรือที่มาอย่างผิดกฎหมายเนี่ย สามารถอยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยได้เป็นระยะเวลาสองปีนะคะก็จนถึงหนึ่งวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ทั้งนี้เนี่ยในกระบวนการในการจดทะเบียนนี้ก็จะมีหน่วยหลายหน่วยงานที่มาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะคะมีสาธารณสุขนะคะ มีทางมหาดไทยรวมไปถึงของเรื่องของกรมประมงนะคะกรณีที่เป็นแรงงานต่างด้าว ที่เป็นแรงงานประมงนะคะแต่ในส่วนนี้ร้อยเอ็ดก็ไม่มีนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไร จังหวัดที่อยู่ติดชายแดน โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้ทาง แรงงานต่างด้าวนะคะสามารถที่จะมีงานทำขึ้นมาบนดินแล้วก็ ส่วนสำคัญก็คือจะได้รับการตรวจโควิดด้วยนะคะอันนี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราจะต้องมีการ จดทะเบียนแรงงานในครั้งนี้นะคะก็ถือว่า เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทาง ประชาชนของเราโดยเฉพาะในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะให้มีความมั่นใจได้ว่า ทางแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะอยู่เข้ามาอยู่ในระบบแล้วก็ได้รับการดูแลทางด้านสาธารณสุขนะคะไม่ได้เป็น พาหะในเรื่องของโรคต่างๆอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในตัวของแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยที่จะได้มีรายได้กลับส่งกลับไปประเทศของตนแล้วก็เป็นประโยชน์ของนายจ้างของคนไทยนายจ้างร้อยเอ็ดนะคะที่จะได้มีแรงงานที่มีสุขภาพดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาหรือทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้นะคะรายได้ก็ไม่หดหายไปนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ